อายุ 18 ปี ประกวดเวทีแรกในชีวิตก็คว้ามงกุฎ Miss Earth Thailand 2023 มาครองได้เลยนะคะ เพราะว่าเลือกแล้วค่ะว่าเวทีนี้ตอบโจทย์ passion เรื่องสิ่งแวดล้อม ที่คอร่าบริโอสาวงามเชื้อสายไทยแคนาเดียนนะคะ อินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ มีต้นแบบใกล้ตัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ เขาจะมีการคัดแยกขยะตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยนะคะ ซึ่งจากการเริ่มต้นสิ่งเล็กๆ แบบนี้ทำให้เด็กๆ รู้สึกตระหนักได้เองค่ะว่าสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเป็นเรื่องใกล้ตัว และอยากจะลองลงมือทำโดยเป็นธรรมชาติไม่ฝืนความรู้สึกนะคะ มาเยือน ThaiPBS ค่ะ พร้อมกับสาวงาม Top 5 Miss Earth Thailand ปีนี้ แต่ละคนก็มากันต่างแนวนะคะ ทั้งสวยหวานสายเผ็ดค่ะ แล้วก็มีตัวแทนของผู้หญิงจากหลายช่วงวัยด้วย เพราะว่าอายุน้อยที่สุดก็คือ 18 ปีจนถึง 26 ปี ใกล้เต็มเพดานการประกวดค่ะไหนๆก็ชวนเปิดประเด็นเรื่องการขยายอายุนางงามที่กำลังเป็นที่พูดถึงเป็นกระแสตอนนี้นะคะว่ามีนางงามบางคนเขาก็เห็นเหมือนเห็นต่างกันค่ะ ซึ่งเวที Miss Thailand นะคะยังยึดเกณฑ์ตามเวทีแม่คือผู้เข้าประกวดจะต้องอายุ 18 ถึง 28 ปี ยังไม่มีการขยายอายุค่ะ
อันนี้ก็ max เลยก็คือ26 27ค่ะ ก็อาจเกือบจะเกินใช่ชนเพดานเลย ก็เลยมองว่าจริงๆ เห็นด้วยกับการขยายอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีชายเวทีหญิงหรือว่า transgender พี่มองว่าทุกคนมีโอกาสในการที่จะแบบว่าก้าวผ่านจุดนั้น แล้วก็แบบประกาศศักยภาพของตนเอง
รู้สึกดีใจที่แบบว่าผู้หญิงหลาย ๆ คนจากอะไร แบบว่าหลาย ๆ age group หรือว่าจะเป็น transgender อะไรเนี้ยได้เข้ามาจอยเพราะว่าการเป็น beauty queen หรือว่าเป็น queen นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบภูมิใจและทำให้เราแบบอยากก้าวไปด้านหน้าต่อใน career ของเราอะไรแบบนี้ แล้วก็คือมันเป็นการที่แบบว่าจะ empowerment ด้วยค่ะ ใช่ มันโชว์ว่า ไม่ใช่ว่าคุณต้องอายุแค่นี้ ห้ามแต่งงานและแบบมาประกวดได้เพราะผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์มาประกวด แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมาพูดที่เขาเชื่อถึงแล้วเขาที่เขาอยากจะ spread ออกไป
Thailand 2023 ขอเสียงปรบมือให้กับโคราเบรลครับ
ปีนี้นะคะเวที Miss Earth 2023 จัดประกวดที่โฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามค่ะปลายเดือนธันวาคมนี้เมืองเจ้าภาพไม่ไกลจากไทยนะคะ
เชิญคุณเยาวเรศชินวัตร ตัดสิน มอบถ้วยรางวัล ให้กับ Miss Earth Thailand
เธอเลยอยากขอแรงเชียร์จากชาวไทยเยอะๆ อยากได้ยินเสียงจากคนไทยในฮอลล์ประกวดค่ะ ที่ผ่านมาเคยมีตัวแทนนางงามไทยไปไกลถึงรอบ 5 คนสุดท้ายบนเวที Miss Earth มาแล้ว 3 คนนะคะ ล่าสุดคือใบตองจรีรัตน์ค่ะ Miss Earth Thailand 2021 ที่คว้าตำแหน่ง Miss Earth Fire หรือรองอันดับ 3 ซึ่งปีนั้นเป็นการประกวดในรูปแบบออนไลน์ในช่วงโควิด -19 นั่นเองค่ะ
2020, Michelle crowned by